สะท้อนออกจากกูไม่ได้สะท้อนออกจากคน เข้าตากู นะโอเค นี่เป็นไง
พี่ใจเย็น
นี่เป็นไงเล่า
โอ้ คุ้มแล้วเว้ยคุ้มแล้วเว้ยไม้นี้
เอาพัดพัดก็ได้ครับ
เอาเท่าไหร่แล้ว
กี่ออนมา ห้าออน
ห้าออน ตามนี้เลย
อ่ะ ของผมบวยแล้ว
ไม่พอ
ตามนุก่อน
ไปแล้ว
พัดเยอะได้ล่ะ
อ่ะ
กลัวไม่คุ้ม
มันร้อนมันร้อนมันห้าพัด
หลุมสอง
กลัวไม่คุ้ม
มันร้อน
หนึ่งแล้ว
มันจะพัดห้าพัด
ไม่มีใครห้าพัดแล้วมั้ย
พัดที่หนึ่งแป๊ก ให้อะไร
แต่เราไม่อยู่ในเกม
สวยเห็นไหม
เยี่ยม
ยากนะนั่น
ให้เข้าไปให้เข้าไปให้เข้าไป
ลายลงเนินน่ะ
ท่านท่านผู้พิพากษาได้พิพากไปแล้ว
ให้เข้าไปเถอะโอ้
ฝาขอบ
ท่านได้
เอาอย่างเดียวครับ
ท่านได้ตัดสินผิด
ไม่หรอกแม่งติดคุกมาหลายทีแล้วไปไหนก็ไป
โอ้โหนี่ไม่ไม่พลาดเลย
โอเค
มันต้องมีลูกคงลูกขุนเปล่าวะ
ไม่มีลูกขุนไม่ใช่ประเทศไทย
เก็บไว้
ประเทศไทยผู้พิพากษาเป็นคน
แล้วไงเราเป็นคนตัดสินเลยเหรอ
ตัดสินเนี่ยไอ้แต่ว่าเป็นคดีแบบประเภทเขาเรียกถ้าถ้าคดีทั่วไปเขาเรียกว่า อะไรวะ ลืมเลย
เอาละมึงมึงขึ้นศาลแล้วมึงพูดอย่างนี้เปล่าวะ
คดีอะไรนะเขาเรียกว่า
ได้
กล่าวหากล่าวหา แต่ว่าถ้าเป็นแรงงานเรียกไต่สวน กล่าวหาคือนั่งฟังอย่างเดียว แต่ละฝ่าย เดินไปนี่ไม่
โอ้สวยสวยสวย สวยเสื้อสวย
สวยก็ได้
ไม่แน่
เยี่ยม
ไม่ได้เลยสวยขนาด
ไปเลย
แสดงว่าไม่ได้ดูลูกตีนะ
โอ้โหสวยมากลูกนี้
ดูไม่ได้
สวยมาก
ใช่ใช่ใช่สวยมาก
เอากดไม่ลง
สวยเพราะเพิ่งถอยมากับลูก
ใช้ได้ใช้ได้มันมืด
ลูกมีรสนิยมกับมา
อ่าเล็งหัวหมา
หมาอยู่ไหนวะ
นู่นไง
ไม่ได้
ซ้ายไป
ผมจะมา
จอแล้วก็ตีขวา
เกาะใช่ไหม
ไปกราบต้นไม้ด้วย
เพื่อไม่ให้ตกน้
สวยค่ะโห
จริงด้วยเนี่ย โอ้ยหล่อว่ะเออโคตรสวยเลย
รอ โอ้ยก้านนี่มันดีจริงๆดิด
โอ้โหถึงเลยวะเนี่ย
เล็งหมาเล็งหมา
ไกลมาก
ออนเลยว่ะวะเนี่ย
ไกลมาก
เป็นไงคะ
สวยมาก อันตรายมาก
นี่เรากำลังจะตีข้ามน้ำนะคะ
เป็นเกาะ
ระยะเท่าไหร่คะนาย
หนึ่งร้อยหก
หนึ่งร้อยหกหลา สวยมากค่ะนาย
สวัสดี
เยี่ยม
มองไม่เห็นละ มองไม่เห็นนะเนี่ย มันมืดแล้ว อ่อนไหม
อ่อนละค่ะ
โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไฟ
นายพัดอะไรคะ
ค่อยไปแล้ว
นายพัดโบกี้ฮะ อืม
โลกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
คิดว่าลงไหมคะ
ลงสิคะ
<laughs>
ลงหลุมไหม
ถามคำถาม
อันนี้แคดดี้ชื่ออะไรคะนาย
แล้วก็เกี้ยวเบอร์ดี้
ถามคำถามเป็นพวกนักข่าวเหรอ
มีหลายอาจารย์เลย
แคดดี้ชื่ออะไรคะนาย
เจ๊ฝนฮะ เจ๊ฝน
ค่ะ
เป็นคนนครปฐม
ใช่ค่ะ
สัมภาษณ์แล้วอ่ะ
อืม เป็นคนนครปฐม หนีออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุสิบสี่
หนีตามผู้ชายค่ะ
ไม่ตามด้วย
มาอยู่เลย
หนีออกมาก่อนอืม
ผู้ชายหนีตาม ผู้ชายหนีตามมา
ใช่ อันนั้นหลวงพ่อแกว่างตอนตอน เสร็จธุระแล้วแกก็มา
วัดไหนคะเนี่ย
หลวงพี่เยอะ
ฮะ
วัดไหน
วัดไหนล่ะวัดไร่ขิงไง
วัดไร่ขิงไง
วัดอะไร
มาถามมาเถอะ
ตอนนี้พูดได้วัดเดียวเลย
ดังขนาดนี้
หลวงหลวงพี่แย้ม
ไม่ใช่ นี่หลวงพ่อ หลวงพ่อตาล
เอาหลวงพ่อแย้ม
อะไร
แคดดี้ว่านายจะพัดลงไหมคะ
หลวงพ่อตาลอยู่วัดไร่ขิง
ไม่ลงค่ะ
มามาเป่ากระหม่อมหน่อยดิ
ต้องฉายว่ะ มันเงาทับตัวเอง
มันเป่าโหนกนะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้น
มีเงาอะไรอุ้ยสะดุดมาร์ก
เห็นชัดอยู่
ไม่หัวอันนี้
เราจะดู
เอายัง
เอาแล้วค่ะ
เออ
อ่ะยิ้ม
ไอ้แกอย่าแหกเยอะเก็บไม่ลง
กูจะไม่ลงก็เพราะถ่ายคลิปนี่แหละ
ไม่สน ไฟฉายไหม
นั่นเปิด
โซลาน่า
อ้าว
โซลาน่า
นายคะหลุมอยู่ตรงนู้นค่ะ หลุมอ่ะ
ไอ้เหี้ยปลาก็จะไม่ได้
โลนั่นนะ
โบกี้ไปแล้วหนึ่ง ตื่นเวทีตลอด
รุนแรงกดดัน
นายคะพัดอะไรคะ ลงไหมคะ
โอ้ยลง
ลงไป
<laughs>
ถ้าลงไงแจกทองสองบาท
ทองม้วนสอง
นี่เป็นไงเล่า
นาย นาย นายเลยหลุมค่ะนาย
ซ้ำเลย
บอกพี่ตาลนุ่น
พี่ตาล
เล่มากลับยังไม่รู้
พี่ตาลยิงอะไรเนี่ย
ไม่โบก
ครับเก็บปิดจ้องปิดจ้องครับครับ
มันต้อง
เอ้
ลงอยู่แล้ว
ยเก่งมาก
เห็นไหมกล้อง
เก่งเว้ย
ร้อยหนึ่ง
ยิงเยอะ นายยิงเยอะ
ห้าสามเหรอ
แปดสาม นายนายถอยอีกหน่อยนะ ระวังระวัง หวานระวัง
หลุมที่แปดเอาไปตั้งบนกรีน
เท่าไหร่หวานยิง
จบก็เดินไปบ๊ายบาย
ร้อยเก้าสอง
อ๋อ
ห้าสามเหรอ
ห้าสาม
ไม่ใช่ได้เวอร์
ห้าสาม
อุ้ย
นี่เป็นไงล่ะออน
มองไม่เห็นเลย
ออนจริงไปเลย
ซ้าย
นี่เธอระวังเธอระวัง
ไว้ถ่ายตอนกลางคืน
เดี๋ยวเธอตายก่อนจะติดไฟ
<laughs> แคดดี้ตุย สวยค่ะนาย
ยัง
ไอ้ที่แปดเลี้ยวปิดปิด
ขวา
ไปไหนสำสำหรับเราเนี่ยขวากิน
ขวาขวา
โอ้ทั้งปีเลยเหรอ
รุ่นตีเหมือนเดิม
เมมเยอะมาก
แคดดี้นายจะตีออนไหมคะ
แบตหมดก่อน
ออนค่ะ
กินเล็งซ้าย ก็กลัวตกน้ำ
สวยค่ะ
ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบตามลม
ยิ้มก่อน สวยมาก
โอ้สวยค่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
ซ้าย
ตกน้ำละ
ออนอะ
ดรอปไหม
ไม่มีขวามีน้ำ มีโดนไหมล่ะเนี่ย
อ้าวถอดแว่นแล้ว
ใส่แว่นมันไม่เห็น
อุ้ยสวย